มาแล้วครับ รถไถ Newtech เอวอ่อน ติดอุปกรณ์ตัดหญ้าด้านหน้าไม่เหมือนใคร
สวัสดีครับ ผมหนุ่มวรพลจาก Newtech Tractor นะครับ วันนี้เราจะมาดูประสิทธิภาพของการตัดหญ้าของรถ Newtech Tractor ซึ่งเป็นการใช้เครื่องตัดหญ้าที่วางด้านหน้านะครับ สะดวกในการมองเห็นง่ายและสามารถยกขึ้นและกดลงได้ด้วยนะครับ กับเครื่อง สิบแปด แรงม้าของ Newtech Tractor คันนี้เดี๋ยวจะทำให้สวนตรงนี้นะครับ เตียนเลยนะครับ เดี๋ยวคอยดูกันกันแล้วกันเพียงไม่กี่นาทีครับ ไปดูกันเลยครับ
อุปกรณ์พิเศษสำหรับรถไถ Newtech เอวอ่อน เครื่องตัดหญ้าด้านหน้าที่ออกแบบมาใช้งานง่ายสะดวก และเหมาะสมกับงานหลากหลายรูปแบบเลยครับ สะดวกมองเห็นง่ายเพราะว่าอุปกรณ์ตัดหญ้าอยู่ด้านหน้าทำให้มองเห็นพื้นที่ในการตัดได้อย่างชัดเจน ไม่พลาดในทุกจุดเลยครับ ใช้งานในพื้นที่ซอกซอยและพื้นที่สูงต่ำได้ง่ายครับ ด้วยระบบไฮดรอลิกที่สามารถยกกดได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เรียบหรือมีความสูงต่ำ เราก็สามารถปรับได้ด้วยระบบไฮดรอลิกด้านหน้าเลยครับ ต่อพ่วงไม่ยุ่งยากครับ เชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ด้วยสายพานและสลัก สามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเองครับ ทำให้รถไถคันนี้ใช้งานได้ง่ายครับ ทำให้รถไถ Newtech เอวอ่อนเป็นรถอเนกประสงค์สำหรับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าในสวน ดูแลสวนยาง สวนปาล์ม หรือแม้แต่การตัดตอซังข้าว เพื่อลดการเผา คันนี้คุ้มค่าจริงๆเลยครับ
ครับสำหรับการตัดหญ้าบริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ บริเวณนี้ก็ มีความโล่งเตียนนะครับ เพียงไม่กี่นาทีเอง โดยการใช้รถไถ Newtech เอวอ่อนในการติดอุปกรณ์ตัดหญ้าด้านหน้า ซึ่งมองเห็นได้ง่ายและสะดวกครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ ได้ไปชมตัวจริงนะครับของ Newtech Tractor หรือรถไถ Newtech เอวอ่อนนะครับ ที่งานเกษตรกำแพงแสน หรืองานมหกรรมแทรกเตอร์และเครื่องจักรกลเกษตรไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับภาควิชาเกษตรกลวิธานมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนครับ ที่นั้นนะครับเราก็จะมีรถ Newtech Tractor หรือรถไถ Newtech เอวอ่อนโชว์นะครับที่บูธ เอ สาม เอ สี่ ไปชมตัวจริงและไปสัมผัสตัวจริงกันให้ได้เลยนะครับ ต้องขอบคุณที่สนับสนุนมาด้วยดีนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับ สวัสดีครับ ไปดูโน่นเลย